สวัสดีครับวันนี้มีเมนูดีๆเพื่อสุขภาพนะครับ Mussel with Spicy Mint Salad นะครับส่วนผสมตามนี้เลยคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมอย่างแรกนะครับผมมีหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะครับอันนี้ซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปที่มันแช่แข็งมาได้เลยนะครับอันนี้ผมลวกในน้ำสต๊อกมาเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมจะลวกต๊อกไหนก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันนะครับผมอันนี้ผมมีใบสะระแหน่หรือว่ามิ้นท์นะครับเยอะเลยอันนี้ใบสวยๆกันมาเลยทีเดียวนะครับมีมะเขือเทศนะครับหั่นเต๋าเล็กพริกขี้หนูสวนอ่านะครับมีกระเทียมสับนะครับมะนาวและอันนี้ทีเด็ดนะฮะอ่าเม็กซิกันชีสอ่ะงงนะสินะมาเริ่มกันเลย โอเคครับคุณผู้ชมอย่างแรกเรามาเริ่มกันที่น้ำยำขึ้นชื่อว่าเป็นพวก ยำหรือว่าสลัด spicy นะมันก็เราต้องมาปรุงน้ำยำมันก่อนเลยนะครับไม่ยากผมลงมะเขือเทศ นะครับ อันนี้มันเป็นลูกครึ่งนะกึ่งไทยกึ่งฝรั่งดังนั้นผมใช้เกลือ นะครับ น้ำมะนาว โย บีบไปเลย น้ำมันฉ่ำดีแท้คุณผู้ชม ครับ โอเค คลุกเคล้าเลยครับ ผมลง พริกขี้หนูนะครับครึ่งหนึ่งโอ้โหเกินครึ่งด้วยเว้ย อันนี้จะรสจัดจ้านนะครับเปรี้ยว เค็ม เผ็ด นะครับมีเผ็ดพริกแล้วก็เผ็ดกระเทียม กระเทียมด้วย อ๋อแล้วมีอีกตัวหนึ่งผมควรต้องใส่หรือไม่ใส่ก็ได้คุณผู้ชม ให้เดาว่ามันคืออะไร ใช่แล้วทาบาสโกเย่ นะครับมีเผ็ดมีหอมนะครับอยู่ในที ให้รสจัดจ้าน มีกลิ่นฟุ้งๆโอเคคุณผู้ชมทีนี้ แล้วไงล่ะ น้ำยำได้แล้ว อือหือ ใช่เลย บอกแล้วมันคือมิ้นท์สลัด นะครับ มิ้นท์สลัดเราก็จะ เสิร์ฟคู่กับ หอยแมลงภู่หรือว่า mussel นะครับ โอเค เสร็จแล้วจัดจานดีกว่า โอเคครับคุณผู้ชมผมเรียงหอยลงแล้วนะฮะหอยออกจะแนว กลายเป็นตัวประกอบไปแล้ว <laughs> ผมขออนุญาตใช้มือนะครับผมล้างแล้วนี่ เอา มิ้นท์สลัด ลงตรงกลางโถเยอะไป <laughs> นี่นะครับ เพิ่มสีแดงสวยงามของมะเขือเทศ นะครับทีนี้เอาหอยลง ฟึบ จะสังเกตว่านี่เราเรียกได้ว่าเป็น หอยจิลี่นะครับเพราะหอยจิลี่มีฝาเดียว <laughs> โอเค อ่ะคุณผู้ชมทีนี้ลงมิ้นท์แล้วอ่ะแต่งพอสวยนะครับนิดหน่อย เอาน้ำ น้ำยำของเรา ราดบนหอยด้วยนะครับอย่าให้หอยแห้ง ให้มันดูฉ่ำๆไม่งั้นมันไม่น่าทานนะครับ เพราะหอยเนี่ยเวลาเราเอาไปต้มหรือว่าไปลวกมาแล้วนะฮะทิ้งไว้แป๊บเดียวเนี่ยมันมันจะแห้งดูแห้ง โอเคทีนี้พอจบปิดท้ายเราโรยด้วย เม็กซิกันชีสรอบๆคุณผู้ชม ให้กลิ่นหอมแล้วก็ให้ความเค็มปลาแรมปลาแรม พออร่อย คุณผู้ชมเป็นไง ทีนี้ ในเมื่อมันเป็นยำ ลูกครึ่งนะครับอันนี้ผมเช็ดให้สะอาดนิดนึง ฟึบ ยำลูกครึ่งก็ต้อง ลูกรักหมายเลขหนึ่งของผม เพิ่มสีสันหน่อยอ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Mussel and Spicy Mint Salad บะแล้วบะแล้ว